สวัสดีค่ะ Wander Warehouse นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาจิ้ม Needle felting เป็นน้องไดโนเสาร์ตัวนี้ค่ะ ปกติเราจะจิ้มน้องเป็นก้อนกลมสามมิตินะคะ มาคราวนี้เราจะลองจิ้มน้องแบบแบนๆกันดูค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย ก่อนอื่นเราจะใช้ตัว Mini Felting Tool Kit อันนี้นะคะ จะมีโฟม มีเข็มให้สามแท่ง แล้วก็คู่มือค่ะ ส่วนก้อนขนนะคะ เราจะใช้ทั้งก้อนขนแกะอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ก้อนขนใยสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็ผ้าเฟลสำหรับทำฐานเข็มกลัดนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีปากกาเขียนผ้าแล้วก็อะไหล่เข็มกลัดค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบร่างนะคะ ที่เราร่างน้องเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราก็เลือกสีขนก่อนนะคะ คราวนี้เราจะจิ้มเป็นน้องตัวสีเขียวอันนี้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบแผ่นเฟลที่เราจะทำเป็นฐานลองจิ้มมานะคะ แล้วก็วาดรูปลงไปค่ะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าน้องๆที่ยังเด็กมากๆนะคะ แนะนำให้วาดรูปใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะจิ้มง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใช้ปอยขนจิ้มลงไปในลายที่เราวาดเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นเข็มนะคะ หยิบออกมาสักสองเข็มนะคะ เข็มข้างนึงนะคะ เราเอาไว้ช่วยจับขนนะคะ แล้วก็ส่วนอีกข้างเนี่ยเราเอาไว้จิ้มค่ะ อ่า ก็ตามในคลิปเลยนะคะ ก็คือให้เราค่อยๆจิ้มไล่จะจิ้มจากส่วนหัวก็ได้ อย่าง อย่างในคลิปเราคือจิ้มจากส่วนหางนะคะ ก็ค่อยๆจิ้มไปค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือมืออีกข้างเนี่ยใช้อีกเข็มหนึ่งนะคะ มาคอยช่วยจับค่ะ เวลาเราจิ้มเนี่ยมันจะได้ไม่จิ้มไปโดนนิ้วมือเรานะคะ ก็ให้เราจิ้มนะคะ ไปเรื่อยๆ ไปเข้าไปในรูปฟอร์มที่เราร่างไว้ พอมันถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มตรงส่วนปลายที่เราตัดออกไปให้มันติดเข้าไปกับแผ่นเฟลด้านล่างด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จิ้มใส่เข้าไปในส่วนขาแล้วก็ส่วนหัวด้วยค่ะ ให้เต็มรูปทรงที่เราร่างแบบไว้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเราระบายสี แต่ว่าเปลี่ยนจากการระบายสีเนี่ยเป็นการระบายขนเฟลลงไปในรูปฟอร์มที่เราร่างเอาไว้ได้เลยนะคะ เมื่อเราจิ้มครบทุกส่วนแล้วนะคะ ต่อมาเรามาทำตากันค่ะ ให้เราแกะปอยขนสีดำนะคะ เล็กๆมากๆเลย แล้วก็เอามาปั่นให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจิ้มหน้าตาเข้าไปค่ะ ในส่วนนี้มันค่อนข้างทำยากเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดเราเอ่อรูปฟอร์มเรามันเล็กตั้งแต่ต้นนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามค่ะ หรือเราจะใช้ปากกาเคมีสีดำนะคะ ที่หัวเล็กๆนะคะ มาเขียนหน้าตาก็ได้ค่ะ แต่ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำค่อยๆจุดๆนะคะ อย่างระมัดระวังค่ะ ไม่งั้นมันจะเละง่ายๆมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครทำเละแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็สามารถใช้กรรไกรเนี่ยตัดส่วนที่เละออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็จิ้มขนสีเขียวเข้าไปใหม่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการจิ้มน้องไดโนตัวสีเขียวนะคะ จากนั้นก็ให้ทุกคนตัดน้องออกมาเป็นตัวแบบนี้นะคะ อันนี้พอดีเราลืมอัดช่วงตอนที่เราตัดน้องออกมาเป็นชิ้นนะคะ ก็เลยได้น้องออกมาสองตัวแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะไปทำการติดเข็มกลัดกันค่ะ ก็ให้เราพลิกด้านหลังของชิ้นงานนะคะ จากนั้นใช้ปืนกาวนะคะ ทากาวลงไปด้านหลังของชิ้นงานค่ะ แล้วก็ติดเข็มกลัดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้สำหรับกรณีที่คนใช้เองนะคะ เพราะว่าชิ้นงานด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะเอ่อเห็นขนที่เราจิ้มจากข้างหน้านะคะ มันก็จะเป็นหย่อยๆฟูๆด้านหลังนะคะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่สำหรับใครที่อยากจะทำขายหรือทำเป็นของขวัญให้คนนะคะ ทางเราแนะนำว่าควรจะตัดผ้าสักหลาดนะคะ มาแปะด้านหลังก่อนหนึ่งชั้น จากนั้นค่อยใช้ปืนกาวนะคะเอ่อยิงกาวเข้าไปแล้วก็ติดเข็มกลัดอีกทีนึงค่ะ ก็จะทำให้ได้ชิ้นงานที่เรียบร้อยขึ้นค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือตัวปืนกาวเนี่ยมันค่อนข้างร้อน เราอาจจะใช้กรรไกรหรือแหนบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาช่วยติดนะคะสำหรับน้องๆที่เด็กๆเนี่ยก็อาจจะให้ผู้ปกครองมาช่วยดูตอนขั้นตอนนี้ได้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปใช้ติดชิ้นงานตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะติดไปที่ถุงผ้าหรือติดไปที่หมวกนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ท่องเที่ยวแคมปิ้งในช่วงปลายปีแบบนี้ได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไป follow พวกเราตามช่องทางเหล่านี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ.